ตอนแรกเห็นแค่ชื่อคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบกระทะร้อน แต่ไม่ใช่นี่คือเป็นทอดมันครับผม ทอดมันปลากราย ที่มีไส้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเดือดยังไง คือเขาบอกว่าข้างในจะมีเนื้อปูนะครับผม
อุ้ย น่ารัก
และที่เดือดก็คือพริกลูกโดดพริกลูกโดดความที่ผมกินเผ็ดเก่งอยู่แล้วเนี่ย ผมก็จะสามารถกินได้ทั้งคำ
อืม
เห็นปะโดนแล้วเหรอ
อืม
โอ้ย
เป็นไงพี่อเล็กหน้าเธอเปลี่ยนสีเลยอ่ะ
อืม อืมเด็ดมากอืมเด็ดมาก คือผมมีจินตนาการกับทอดมันปลากรายอยู่แล้ว แต่พอกินเข้าไปมัน texture มันแตกต่างออกไปปกติทอดมันปลากรายมันจะเป็นความแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันเคี้ยวง่ายขึ้นอ่ะ อันนี้เป็น feel ทอดมันปลากรายแต่เป็นมีความเป็นห่อหมกอยู่
อืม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 
อ่า มันเคี้ยวง่าย มันมีความหนึบน้อยกว่า
อืม
เจอ texture ทอดมันปุ๊บ เจอ texture ปูแล้วก็กัดโดนลูกโดด